เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่าน สำหรับการรายงานผลการปฏิบัติงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สรุปพอสังเขปดังนี้ การจัดงานฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครั้งที่สี่ งานมหาสงกรานต์ งานสมโภชหลักเมือง และงานโอท็อปถนนคนเดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองสุรินทร์ โดยนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ จัดงานฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ครั้งที่สี่ งานมหาสงกรานต์ งานสมโภชหลักเมือง และงานโอท็อปถนนคนเดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งนายนิรันดร์กัลยาณมิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ให้เกียรติเป็นประธานการจัดงาน และรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทั้งสามท่าน พลตรีมนัสหนูวัฒนา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุรินทร์ พลตำรวจตรีการจพจน์ชัยสุริจันพนา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ และหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติ และขอบคุณประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ ผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธา ต่อพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เจ้าเมืองสุรินทร์ท่านแรก ร่วมสร้างประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์ แสดงรำบวงสรวงจำนวน ห้าพัน คนจากทุกภาคส่วน ในปีต่อๆไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือเช่นนี้ต่อไป ทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณร สองร้อยแปดสิบ รูป พระราชวิสุทธิมุนี หรือหลวงตาเยื้อนขันติพโล เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายธรรมยุต และเจ้าอาวาสวัดเขาศาลา อตุลฐานะจาโร ตำบลจรัส อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ นำพระภิกษุสามเณรจำนวน สองร้อยแปดสิบ รูป ที่บวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ออกรับบิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้ง และน้ำดื่ม ณ เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา เวลา เจ็ดนาฬิกา นายนิรันดร์กัลยาณมิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทั้งสามท่าน พลตรีมนัสหนูวัฒนา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุรินทร์ นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ และหัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งพี่น้องประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรจำนวนมาก พร้อมกันนี้ นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ได้ถวายภัตตาหาร ณ วัดบุรพาราม พระอารามหลวงจังหวัดสุรินทร์ด้วย เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันเทศบาล เทศบาลเมืองสุรินทร์กำหนดจัดงานวันเทศบาลในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายนิรันดร์กัลยาณมิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธาน นายวัฒนินตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้น นายวัฒนินตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์กล่าวรายงานการจัดงาน นายนิรันดร์กัลยาณมิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีกล่าวปราศัยและประกอบพิธีทางศาสนา พระสงฆ์เก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารเพล ณ สำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ การจัดโครงการบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดสุรินทร์ นายนิรันดร์กัลยาณมิตรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการจัดโครงการบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองสุรินทร์ นายวัฒนินตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์กล่าวรายงานการบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองสุรินทร์และตั้งจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่แยกข้างบิ๊กซีเพื่อบริการการเดินทางระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับอำเภอ นายวัฒนินตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับอำเภอในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ โดยเชิญคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับอำเภอร่วมพิจารณากลั่นกรองโครงการที่เกินศักยภาพของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อจัดส่งให้คณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัดต่อไป ซึ่งมีเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งในอำเภอเมืองสุรินทร์เข้าร่วมการประชุม สำหรับการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอรายงานเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ